นี่
มีอะไรหรอ
เราอยากเปิด PowerPoint ตัวนี้จัง จะได้ present ความห่วงใยของฉันที่มีต่อเธอได้ไง
มันใช่เวลามาแอลหนูไหมจ๊ะพี่จ๋า ตอบน้องมาก่อนว่าสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายกับแยกค่าใช้จ่ายมันคืออะไร แล้วต่างกันยังไงอะคะ
ครับ เตรียมข้อมูลมาให้แล้วครับ ก่อนอื่นนะ พี่ปกป้องแนะนำให้น้องทำประกันชีวิตคุ้มครองระยะยาว เพื่อจะได้วางแผนสุขภาพระยะยาวควบคู่กันไปด้วย เพราะถึงตอนนี้จะแข็งแรงดี แต่อีกหน่อยอายุมากขึ้น โรคอาจมาหา พอถึงตอนนั้นอยากจะทำประกันสุขภาพเพิ่มเติม ก็อาจทำไม่ได้แล้ว เพราะสุขภาพไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพแบบแยกค่าใช้จ่าย ก็จะกำหนดวงเงินความคุ้มครองที่เบิกได้ ในแต่ละรายการตามที่จ่ายจริง แต่ไม่เกินวงเงินเอาประกันภัย เช่นค่าห้อง ค่าแพทย์ ค่าผ่าตัด ค่ายา ก็จะจ่ายตามตารางที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ข้อดีคือ เบี้ยประกันภัยราคาไม่สูง เหมาะสำหรับคนที่มีสวัสดิการแบบหนู คราวนี้มาดูสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายนะครับ ตัวนี้ดีสุดในยุคนี้ เพราะเบิกได้หมดเลย ถ้าจะต้องจ่ายเองก็น้อย เพราะเขาจะกำหนดแค่วงเงินค่ารักษาพยาบาลต่อครั้งเท่านั้น ยกเว้นบางรายการที่ยังคงเป็นแบบแยกค่าใช้จ่ายอยู่ เช่นค่าห้อง ค่าอาหาร จึงยืดหยุ่นและครอบคลุมหลายรายการค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นจริง อันนี้ลดความกังวลค่ารักษาพยาบาลได้ดี แต่ค่าเบี้ยประกันภัยก็จะสูงกว่าแบบแยกค่าใช้จ่าย รู้อย่างนี้แล้ว หนูจะตัดสินใจทำแบบไหนดี ก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของเงินในกระเป๋า ต้องวางแผนให้ดี ส่วนเบี้ยประกันภัยจะปรับขึ้นตามอายุของเราด้วยนะ
อ้าว ไหนว่าอยากดูแลน้องไง เริ่มจากจ่ายเบี้ยประกันภัยให้น้องก่อนเลยไหมคะพี่ปกป้อง